ทักทายสบายดีพี่น้อง ทั้งภายในและต่างประเทศ กับบรรยากาศยามบ่าย บรรยากาศยามบ่าย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย เบิ่งมืดกึ๊บมาอีกแล้ว ไปทางใดมาทางใดก็บ่ได้ช่วงนี้ ว่ายุ่งยากในการเดินทางหลายพี่น้อง ฝนฟ้าก็ตกตลอดเนาะ จนว่าเดือน 10 เดือน 11 ฝนยังตกอยู่ ทางบ้านบ่าวคำในบางพื้นที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวตากฝน แต่ว่านาบ่าวคำนี่ยังบ่ทันถอดฮวงเนาะ สิถอดฮวงบางเล็กบางน้อยนะ ปกติแต่ละปีมันก็สิข้าวถอดฮวงหมดล่ะ แต่ว่าปีนี้มันฝนหลาย ฝนหลายข้าวบ่ถอดฮวง บรรยากาศยามเที่ยง ตอนนี้นี่บด มืดฟ้ามืดฝน แต่ว่าอากาศมันร้อนพี่น้อง อากาศมันอ้าว อากาศร้อนอ้าวหลาย ถือว่าด้นเนาะ บ่ได้ไลฟ์สด วันนี้อยู่บ้านก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดพี่น้อง ท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายสบายดีหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ร่ำรวย อยู่บ้านอยู่เรือนคือเก่าพี่น้อง <coughs> วันนี้เปิดร้านหาเงินคือเก่าเนาะ ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้ลงคลิปเป็นปกติดอก ช่างเชื่อม US นะ ทักทายสบายดีเด้อเนาะ ขอให้สุขหมานร่ำรวย ช่างเชื่อมเรือ US เนาะ ถือว่าบ่ได้ทักทายกันดนละ ขอขอบบุญขอบคุณเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สด ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ภาพบรรยากาศนาบ่าวคำพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่ทันได้ถอดฮวงนะ เพราะว่าปีนี้มันฝนเกิน ฝนมันหลายเกินเนาะ สุดแต่ใส่ข้าวดอ แต่ว่าข้าวก็ยังบ่ถอดฮวง ปกติยามนี้เดือน 10 เดือน 11 เนาะ เดือน 10 เดือน 11 เนี่ยมัน ข้าวอันออกพรรษา ข้าวออกพรรษาสิแม่นว่านาบ่าวคำสิเริ่มเกี่ยวนะ เริ่มเกี่ยวข้าว แต่ว่าปีนี้จะเป็นแนวใด มันฝนหลายโพดบ่ หรือว่าข้าวไร่ข้าวนาจะว่ายังบ่ทันถอดฮวง ทักทายสบายดี 10 คนเนาะที่เข้ามารับชมไลฟ์สด ขอให้สุขภาพแข็งแรง อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่ได้ลงคลิป สิบ่ได้ลงคลิปปกติคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามันยุ่งยากหลายเนาะ บ่าวคำก็สิได้ต้องเริ่มต้นตั้งต้นอยู่บ้านเป็นหลักเนาะ ถ้าเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์ว่างก็สิได้ออกไปหาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน เพราะหนึ่งมาภาระมันก็หลาย ตอนนี้กำลังซ่อมตู้ ซ่อมแซมตู้อัดเพลงเนาะ เดี๋ยวนี้คอมก็เพพี่น้อง ต้องได้หาเงินซื้อคอมใหม่ก่อน เพราะว่าต้องได้หารายได้เสริม เฮาอยู่บ้านเนาะ ถ้าสิท่าแต่แปลงรถอย่างเดียวก็บ่ได้ ซ่อมรถอย่างเดียวบ่ได้พี่น้อง ต้องได้หารายได้เสริมถึงจะอยู่รอด นั่นก็คืออัดเพลง รับจ้างอัดเพลงให้ลูกค้าเนาะ เพลงหนึ่งบ่าวคำเฮ็ดก็สิบ่แพงนะ เฉพาะค่าอัด ค่ามิก ก็สิตกอยู่เพลงหนึ่งประมาณ 200,000 กว่า หรือว่า 300,000 เนาะ <coughs> ถ้าเป็นเงินบาทก็ตกอยู่ราวๆ ประมาณ 400-500 บาทต่อเพลงหนึ่ง ถ้าเฮ็ดดนตรีเพิ่มก็สิบวกเข้าไปเนาะ ตกอยู่ประมาณเพลงละพันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบมือสมัครเล่นเนาะ บ่แม่นมืออาชีพพี่น้อง แต่ว่าติดปัญหาตอนนี้ก็คือคอมเพ หาเงินซื้อคอมก่อนพี่น้อง ยุ่งยากหลายช่วงนี้ ออกชนบทก็บ่ได้ค่อยออก บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย สิให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่อนเฮ็ดเวียกข้อยเนาะ สบายดีเนาะ สบายดีป้าลุง
สบายดี
เอาไปไหมโทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นบ่อนเฮ็ดเวียกมาค่ำเนาะ เฮ็ดเวียกบ้านๆ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นซาวด์การ์ดตัวราคาถูก บ่ได้ใช้ของแพงหยัง ตอนนี้ก็ติดปัญหาที่ว่าคอมเสีย นี่ว่าคำใช้ Lenovo เนาะ Lenovo แรม 8 แรม 8 SSD 28 คอมเสียก็เลยเฮ็ดเวียกบ่ได้พี่น้อง ส่วนจอมอนิเตอร์บ่คำก็สิใช้ <coughs> เป็นจอทีวีเนาะ 32 นิ้ว เดี๋ยว บ่อนอัดเพลงข้อยก็กลายเป็นบ่อนเก็บของ อันนี้ก็เป็นไมค์ ไมค์ที่ข้อยใช้เนาะ น่าจะเป็นโฟกัสไลท์รุ่นเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ได้สั่งหูฟัง <coughs> สั่งหูฟังเปลี่ยนอันใหม่ แต่ว่าของยังบ่มาเนาะ ข้อยสั่งจากลาซาด้า ก็สิประมาณนี้ บ่อนอัดเพลง บ่อนเฮ็ดเพลงข้อย อันนี้ก็เป็นอาชีพหารายได้เสริม ยามบ่มีเวียกเนาะ ยามว่างเวียก จึงได้เฮ็ดเพลง ยามมีลูกค้ามาแปลงรถ แปลง ได้แปลงรถเนาะ บ่ไปคือแต่เก่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันบ่มีเงินเนาะ ค่าใช้จ่ายมันหลาย ค่าใช้จ่ายหลายในการเดินทางออกชนบท ฮะ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่ๆน้องๆเนาะที่เข้ามาติดตามไลฟ์สด พิเศษก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง ช่างซ่อมช่างเชื่อมเนาะช่างเชื่อมเรือ US เนาะที่ว่าเพิ่นติดตามมาตลอด ขอให้สุขภาพแข็งแรงหมดทุกผู้ทุกคนร่ำรวยตลอดปีตลอดไป ฮะบ๊ายบายทุกคน